เอาละครับคลิปนี้ก็พอดีมีผู้ติดตามขอมานะคะว่าเฮ้ยเอ่อพอดี เขากำลังจะหว่านข้าวเนี่ยในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเอ๊ะควรจะเลือกข้าวพันธุ์ไหนดีก็เลยว่าเออเดี๋ยวผมเอาเรื่องเนี้ยขึ้นมาทำเป็นคลิปให้แต่ก่อนอื่นก็ อาจจะฝากให้ติดตามใน อ่า YouTube ผมไว้ด้วยนะก็เป็น YouTube สำหรับแบ่งปันความรู้ก็จะมีเรื่องเรื่องข้าวก็เช่นเรื่องบัวหรือว่าการ กำจัดข้าวดีดก็คือทำไว้แล้วนะก็ลองเข้าไปติดตามดูได้รวมทั้งถ้าพืชอื่นๆก็มีนะฮะ คราวนี้เรามาดูว่าสำหรับวันคลิปเนี่ยก็คือในเรื่องของการหว่านข้าวเนี่ยในช่วงธันวามกรามันจะเจอโรคแมลงอะไรบ้างเลือกข้าวพันธุ์อะไรดีแต่คราวนี้ในเรื่องของชื่อรายชื่อพันธุ์ข้าวเนี่ยพอดีผมยังรวบรวมได้ไม่ครบเนี่ยกขแปดห้าเป็นลักษณะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้แต่ว่า ในคลิปนี้ก็อาจจะแนะนำให้ได้ว่าควรจะเลือกข้าว ประเภทไหนในที่จะเอามาหว่านใน ช่วงเดือนธันวาถึงมกราคมนี้แต่คราวนี้จะเป็นพันธุ์อะไรก็ต้องอาจจะให้ทาง แต่ละคนที่จะหว่านเนี่ยลองศึกษาแต่ละพันธุ์ดูนะว่าเป็นยังไงเพราะว่าข้อมูลเรื่องพันธุ์ข้าวผมยังมีไม่ครบเท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่อยากเอามาพูดในนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการสับสนผิดพลาดไปได้แต่ว่า พันธุ์ข้าวแบบไหนเดี๋ยวจะแนะนำให้ในคลิปนี้นะ เอาละครับเบื้องต้นเลยนะถ้าเราจะหว่านข้าวในเดือนธันวาถึงมกราคมเนี่ยมันจะต้องเจออะไรบ้างไม่ว่าในเรื่องของแมลงโรคที่จะต้องเจอใช่ไหมรวมทั้งสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องเจอด้วยในช่วง ที่เราหว่านข้าวกับในช่วงข้าวที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยอย่างแรกเลย แมลง เราเจออะไรบ้าง ตัวแรกเลยที่จะต้องเจอเนี่ยหลังหว่านข้าวไปเนี่ยคือตัวบั่วใช่ไหมเพราะบั่วเนี่ย เขาจะชอบอากาศเย็นๆใช่ไหมแล้วบั่วเนี่ยเขาจะเริ่มสังเกตดูเขาจะเริ่มระบาดในช่วงที่อากาศเริ่มเย็นใช่ไหมตั้งแต่ประมาณกุมภาก็จะเริ่มพบแล้ว แล้วคราวนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนก็จะสูงสุดก็จะประมาณชักประมาณถ้าหว่านในช่วงธันวามกราเนี่ยเจอแน่นอนใช่ไหม ไม่แล้วก็ในช่วง แต่ถ้าในช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยมันเริ่มร้อนขึ้นถ้าใครไปหว่านช่วงนั้นก็อาจจะเจอน้อยลงแล้วนะ แล้วแมลงถัดมาที่จะต้องเจอเนี่ยคือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลทำไมเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลอาจจะเจอในช่วงนี้นะบอกไว้อาจจะเจอเพราะว่า เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ย เอ่อคือทางภาคเหนือภาคอีสานเขาเกี่ยวข้าวแล้วตั้งประมาณพฤศจิกาหรือว่าต้นธันวาเนี่ยใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีลมหนาวพัดจากทางทิศเหนือหรือทิศทางภาคอีสานลงมาทางภาคกลางใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะพัดเอาเพลี้ยกระโดดมาด้วยแล้วพอเพลี้ยกระโดดมาลงในนาข้าวเสร็จปุ๊บช่วงแรกมันอาจจะยังไม่เยอะแต่มันก็ต้องเพิ่มประชากรแล้วก็จะมาพบการระบาดได้ในช่วงประมาณเดือนมกราหรือกุมภาพันธ์เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเจอเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ส่วน แมลงถัดมาที่จะต้องเจอเนี่ยสมมติเราหว่านข้าวช่วงธันวามกราใช่ไหมพอข้าวเราเริ่มตั้งอ่าเริ่มแตกกอตั้งท้องเนี่ย เราก็จะไปเจอในช่วงข้าวที่เริ่ม ท้องหรือออกรวงเนี่ยประมาณเดือนมีนาใช่ไหมแล้วเดือนมีนาอาอากาศก็จะเริ่มร้อนขึ้นเพราะนั้นเนี่ยพอร้อนขึ้นเนี่ยพวกผีเสื้อของหนอนม้วนใบหนอนกอเนี่ยก็จะมาแล้ว แล้วคราวนี้ <coughs> ในช่วงเดือนมีนาก็จะเจอหนอนกอได้หนอนม้วนใบก็จะเจอได้เหมือนกันนะแต่ว่าคราวนี้ระบุแค่หนอนกอเพราะถ้าเราใช้ยาหนอนกอเนี่ย ยาส่วนใหญ่มันก็จะมีผลในการควบคุมหนอนม้วนใบไว้ด้วย และอย่างหนึ่งหนอนกอจะค่อนข้างอันตรายถ้าลงในช่วงที่ข้าวท้องออกรวงเพราะว่ารวงนั้นก็จะเสียไปเลยนะฮะสำหรับโรค ที่จะต้องเจอในช่วง หว่านข้าวตั้งแต่ธันวามกรา ในธันวามกราเนี่ยโรคเนี่ยอาจจะยังไม่เจอเพราะว่าในช่วงเนี้ยอากาศจะแห้งแล้งใช่ไหมความชื้นในอากาศต่ำเพราะนั้นเนี่ย โรคที่เกิดทางใบเนี่ยจะไม่ค่อยเจอ แต่มันจะไปเจอโรคในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมซึ่งเป็นช่วงที่ข้าวเริ่มตั้งท้องแล้วใช่ไหมแล้วก็รวมทั้งออกรวงในช่วงประมาณมีนาคมแล้วในช่วงเนี่ยเป็นช่วงอากาศเริ่มอุ่นขึ้นพออากาศอุ่นขึ้นเนี่ย อ่ามันก็จะเกิดน้ำค้างพอเกิดน้ำค้างเนี่ยโรคก็จะมาแล้วแล้วโรคที่ต้องเจอเนี่ยก็คือโรคไหม้ รวมทั้งคอรวงไหม้ใบไหม้กับคอรวงไหม้คือเชื้อเดียวกันนะเพียงแต่ว่ามันมากันในช่วงใบหรือว่ามาในช่วงออกรวงแล้วโรคไหม้เนี่ยเขาจะชอบ อ่าอากาศไม่ร้อนมากในช่วงกลางคืนเย็นใช่ไหมแล้วเช้าเนี่ยมีน้ำค้าง แล้วก็ใบเนี่ยจะเปียกไปตั้งแต่ช่วงตอนเช้าเนี่ยเปียกไปตั้งเก้าโมงสิบโมงใบยังเปียกอยู่ แล้วก็ในช่วงที่มีหมอกลงจัดๆเนี่ยจะมีโอกาสเจอโรคไหม้ได้แน่นอนเลยเพราะนั้นเนี่ยก็จะสำหรับโรคไหม้ก็จะมาเจอในช่วงกุมภามีนานะ ส่วนโรคถัดมาที่จะต้องเจอเนี่ยก็คือโรคขอบใบแห้งหรือว่าใบขีดโปร่งแสงสองโรคเนี่ยเป็นโรคจากแบคทีเรียและสองโรคเนี่ยเขาชอบความชื้น ใช่ไหม แล้วช่วงไหนที่มันชื้นล่ะก็คือช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาเนี่ยช่วงที่มันมีน้ำค้างใช่ไหมพอตกดึกอ่าตกกลางคืนเนี่ยอากาศเริ่มเย็นลงใช่ไหมแล้วพอช่วงเช้ามืดเขาจะเริ่มมีหมอกมีน้ำค้างเพราะนั้นไอ้ช่วงนี้แหละใบก็จะเปียกพอเปียกปุ๊บมันก็แบคทีเรียก็เข้าทำลาย ใบ ของข้าวได้เพราะนั้นเนี่ย รวมทั้งน้ำค้างเนี่ยมันก็จะเปียกไปอยู่ประมาณเก้าโมงถึงสิบโมงเช้าอย่างเงี้ยก็จะเป็นสาเหตุทำให้โรคขอบใบแห้งที่เกิดจากแบคทีเรียรวมทั้งใบขีดโปร่งแสงจากแบคทีเรียน่ะระบาดในช่วง ระยะข้าวท้องออกรวงในช่วงเดือนกุมภามีนาพอดีเลยนะส่วนโรคถัดมาเนี่ยที่มีโอกาสเจอก็คือใบจุดสีน้ำตาล ใบจุดสีน้ำตาลเนี่ยในช่วงธันวามกราอาจจะเจอเล็กน้อย อาจจะไม่เยอะ อ่าเพราะว่าใบจุดสีน้ำตาลเนี่ยมันเขาจะ ชอบอ่าในเข้ามาในช่วงที่ข้าวไม่แข็งแรง ข้าวไม่ค่อยกินปุ๋ย ใบจุดสีน้ำตาลก็จะเจอ แล้วคราวนี้ในช่วงกุมภามีนาเนี่ย อ่าซึ่งในช่วงกลางคืนอากาศจะเย็นแล้วก็ช่วงเช้าก็ใบเปียกมันจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายใช่ไหมแล้วในอากาศช่วงเย็นน่ะมันอากาศเย็นๆเนี่ย การที่ข้าวจะกินปุ๋ยได้ดีก็จะ น้อยลงทำให้มันมีโอกาสที่ใบขีดสีน้ำตาลเนี่ยจะลามปาดได้ ส่วน สิ่งที่จะต้องเจอถัดมาในเรื่องของสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมอย่างแรกเลยก็เลยก็คือถ้าเราหว่านข้าวช่วงธันวามกราข้าวอย่างเล็กสิ่งที่ต้องเจอคือลมแรง เจอแน่นอนเลยลมแรงนะลมมันก็จะพัดใบจะไปเสียดสีกันทำให้เกิดความเสียหายทำให้ขอบใบมันจะแห้งๆได้รวมทั้งปลายใบแห้งเพราะว่า อากาศแห้ง แล้วก็ความชื้นในอากาศต่ำลมแรงทำให้พืชมันคายน้ำเยอะ ทำให้ปลายใบของข้าวจะแห้งได้แล้วสิ่งที่จะต้องเจออย่างก็คือข้าวไม่ค่อยกินปุ๋ยเนื่องจากว่าพออากาศเย็นเนี่ยการทำงานของข้าวการ เม็ด เมตาบอลิซึมของข้าวมันต่ำเนี่ยทำให้ข้าวไม่ค่อยกินปุ๋ยนะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเจอในเรื่องของโรคแมลงรวมทั้งสภาพแวดล้อมนะแต่คราวนี้ การที่จะป้องกันรักษายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของวิธีการป้องกัน หรือว่ากำจัดแมลงหรือโรคที่เจอรวมทั้งป้องกันในสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องเจอนะ ว่าเราจะจัดการมันยังไงได้บ้างคราวนี้เบื้องต้นในเรื่องของสารเคมีที่ผมแนะนำในเนี้ยผมจะแนะนำอยู่ไม่กี่ตัวนะซึ่งเป็นตัวที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดที่ผม เคยทดสอบและเปรียบเทียบกันมานะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสังเกตเลยเวลาเราไปร้านขายยาร้านขายยาก็จะจัดยาแบบตัวนู้นตัวนี้เอามาบวกกันซึ่งเป็นยาที่บางครั้งอาจจะมีประสิทธิภาพไม่ค่อยดีสองตัวมาบวกกันแต่พอมาลงกันเสร็จปุ๊บราคาพอๆกับยาที่ดีๆตัวหนึ่งเลยนะเพราะนั้นในเนี้ยผมจะพูดถึงยาเพียงไม่กี่ตัวที่จะแนะนำนะ สำหรับในแมลงตัวแรกเลยของบั่วในที่ที่จะต้องเจอในการหว่านข้าวช่วงธันวาหรือมกราเนี่ยอย่างแรกเลยพอหว่านข้าวไปเสร็จปุ๊บเนี่ย บั่วเนี่ยมันเขาจะเข้าทำลายตั้งแต่ข้าวเล็กเขาวางไข่ไปในช่วงข้าวเล็กเลยพอเขาเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดหลอดหอมหลอดหอมเนี่ยมันจะไปโชว์ไปเราจะเห็นเนี่ยก็คือตอนเข้าประมาณสักยี่สิบกว่าวันเนี่ยจะเห็นหลอดหอมซึ่งมันจะเกิดจากการวางไข่ในช่วงข้าวเล็กไปเรียบร้อยแล้วเราไปฉีดยาตอนนั้นน่ะอาจจะไม่ทันแหละเพราะนั้น บั่วในช่วงแรกเราต้องพ่นยาที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดบั่วน่ะไปกับยาคุมค่าเลยสำหรับสารเคมีที่แนะนำเนี่ยตัวแรกก็เลยคือตัวสารไทโอโกปริดใช่ไหม อ่าหรือว่าชื่อการค้าว่าอารันโตตัวนี้ค่อนข้างดีในเรื่องบั่วอัตราใช้ก็ ยี่สิบซีซีต่อไร่เนี่ยตัวอันนี้ได้บั่วแน่นอนรวมทั้งตัวถัดมาก็คือเคอร์บิกเคอร์บิกเนี่ยสำหรับพ่นเพลี้ยกระโดดหรือว่าแมลงกระเบื้องอย่าลืมได้บั่วด้วยราชการทดลองให้เรียบร้อยแล้วอัตราก็ หนึ่งขวดอ่าอ่าแปดสิบซีซีต่อไร่อ่ะ สำหรับตัวถัดมาที่จะใช้การผสมคุ้มค่าได้บั่วก็คือตัวแดนทอสก็ใช้ได้เหมือนกันอัตราใช้ก็ดูแบบค่าฉลากเขามีคำแนะนำอยู่รวมทั้งอีกตัวนึงก็คือตัวแอคทาร่าก็ใช้ได้เหมือนกันอันนี้เป็นตัวที่ทดสอบและใช้ได้ดีแน่นอนนะฮะ แล้วก็พอพ่นผสมยาคุมค่าเสร็จปุ๊บเราก็จะพ่นอีกครั้งหนึ่งประมาณสักหลังวันปุ๋ยก็ประมาณสัก ไม่เกินเดือนนะเพราะว่า ในช่วงแรกไอยาที่เราแนะนำช่วงแรกเนี่ยประสิทธิภาพมันจะคุมได้ค่อนข้างนานประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบวันใช่ไหมเราผสมยาคุมค่าพอยี่สิบลิตรยามันเริ่ม drop เริ่มเริ่มลดลงใช่ไหมพอมาถึงประมาณสักข้าวหนึ่งเดือนก็พอดีเราก็เติมสารเคมีเข้าไปในการป้องกันมันอีกรวมทั้งกำจัดมันด้วยมันคราวนี้มันก็จะคุมของบั่วคุมบั่วได้ไปจนถึงข้าวมันเริ่มแข็งแรงพอข้าวเริ่มแข็งแรงประมาณช่วงข้าวท้องเนี่ยบั่วจะไม่เข้าทำลายแล้วเพราะว่าข้าวค่อนข้างแข็งแล้วนะสำหรับคลิปเต็มของบั่วเฉพาะบั่วเลยเนี่ยผมมีทำคลิปแยกไว้ก็เดี๋ยวลอง ติดตามในลิงก์ของเรื่องบั่วดูได้นะสำหรับตัวถัดมาในเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย บอกเลยว่าสารเคมีที่ตัวที่ดีที่สุดนะ ที่เคยทดสอบมานะ เหลือแค่ตัวเดียวคือสารไพเมโทรซีนแล้วณปัจจุบันสารไพเมโทรซีนเนี่ยราคาก็ค่อนข้างถูกลงแล้วเพราะว่า ในเรื่องของตัวต้นฉบับของเขาก็คือตัวพรีนามก็คือหมดลิขสิทธิ์มันก็จะมีสารลอกเลียนแบบขึ้นมาใช่ไหม ก็อาจจะเลือกใช้สารลอกเลียนแบบได้ที่ว่าราคาเขาก็จะจะถูกลงมาแล้วตัวนี้ถือว่าประสิทธิภาพดีที่สุดในการป้องกันกำจัดเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแหละสำหรับเทคนิควิธีการใช้เนี่ยเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเนี่ยเราอาจจะต้องหมั่นเข้าไปสำรวจแปลงนิดนึงว่าเออมันมีการระบาดไหมถ้าเริ่มมีการระบาดเริ่มมีเห็นตัวแก่ท้องเป่งๆมาเนี่ยเราก็พ่นป้องกันไปได้เลยถ้าเราวุบสักกอนึงเนี่ยกำมาสักหน่อยหนึ่งสักสักสักกลุ่มหนึ่งถ้าเจอสองตัวสามตัวเป็นตัวแก่ท้องเป่งพ่นยาได้เลยหรือไม่วิธีสังเกตอย่างก็ลองสังเกตไฟที่หน้าบ้านเนี่ยถ้าเราเจอเพี้ยกระโดดมาบินเล่นสักสองสามตัวเนี่ย นะก็สมมุติได้เลยว่าในนานี่น่าจะพบน่าจะมีเพลี้ยกระโดดละนะ สำหรับตัวถัดมาหนอนกอนะหนอนกอเนี่ยเอ่ออย่างที่กล่าวไว้ก็คือว่ามันจะมาระบาดช่วงท้ายๆนะก็คือช่วงข้าวท้องแหละก็คืออ่าเราอาจจะสังเกตได้เออถ้ามันมีตัวแม่ผีเสื้อหนอนกอบินเข้ามาเนี่ยนะมาเกาะตามข้าวเนี่ยแล้วไข่เขาจะเป็นกลุ่มไข่ว่างตามกาบใบหรือใบเนี่ยเป็นกลุ่มๆสีน้ำตาลมีขนปกคลุมเนี่ยถ้าเราสังเกตเห็นก็พ่นยาได้เลยหรือว่า ถ้า เราต้องพ่นยารับท้องรับรวงอยู่แล้วก็ผสมยาหนอนกอไปด้วยได้เลยสำหรับยาหนอนกอเนี่ยตัวเด่นๆเลยพรีวาทอนหรือว่าเบลนะสองตัวนี้ นะครับ ถัดมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องโรคและในเรื่องของโรคที่ต้องเจอเนี่ย ถ้าเราหว่านข้าวช่วงนี้เราต้องเจออะไร ก็คือตัวโรคไหม้กับหรือว่าไหม้คอรวงโรคใบไหม้กับไหม้คอรวงเนี่ยก็เกิดจากเชื้อสาเหตุเดียวกันนะนะคราวนี้มันจะมาตอนอย่างที่เราที่ที่เกริ่นไว้ก็คือมันจะมาช่วงที่อากาศเริ่มมีน้ำค้างลงเริ่มอุ่นขึ้นนะก็คือช่วงข้าวไปจะตั้งท้องพอดีเพราะนั้นเนี่ย ในช่วงของข้าวตั้งท้องพอดีเนี่ยนะ ยังไงเราต้องฉีดรับท้องรับรวงอยู่แล้วรับท้องเนี่ยเราก็ จริงๆมันมีสารเคมีที่แนะนำอยู่ สำหรับฉีดรับท้องมันก็จะได้ของในตัวของเรื่องโรคไหม้ได้ไปด้วยเลยซึ่งในสารเคมีสำหรับฉีดรับท้องเนี่ยมันผมมีทำคลิปแยกไว้ก็คือคลิปเปรียบเทียบยาใหม่นะในท้องตลาดซึ่งยาใหม่ที่เปรียบเทียบก็ลองเข้าไปติดตามดูมีทั้งยาถูกยาแพงนะแต่คราวนี้คร่าวๆเบื้องต้น อ่าก็มันก็จะมีตัวก็คือตัวอาเคเดียที่ผมทำคลิปไว้ตัว เอเทียนะซึ่งสองตัวนี้ก็ถือว่าประสิทธิภาพในการควบคุม โรคไหม้เนี่ยโรคทั้งไหม้คอรวงก็ค่อนข้างดีส่วนการใช้ก็ต้องเน้นเลยว่าจะต้องฉีดสองช่วงคือช่วงรับท้องกับรับรวง และที่สำคัญที่เราต้องฉีดรับท้องเพราะว่า เราต้องทำให้กาบใบรวมทั้งใบเนี่ยไม่มีเชื้อของ เรื่องโรคใบปนเพราะว่าในช่วงพอรวงโผล่จากกาบใบเนี่ยถ้ามันมีเชื้อโรคไหม้อยู่ไอ้รวงเนี่ยรวมทั้งคอรวงอ่ะมันจะติดเชื้อ โรคไหม้เข้าไปด้วย พอติดเชื้อโรคไหม้ไปด้วยแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดอาการของเม็ดลีบได้รวมทั้งคอรวงไหม้ได้ใช่ไหมนั่นเนี่ยการฉีดรับท้องด้วยยาที่ ได้ สำหรับป้องกันโรคไหม้ได้เนี่ยต้องก็มีความสำคัญต้องใช้ด้วยนะ แล้วอีกสารอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือตัวไตรไซคาโซนตัวแต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่เฉพาะกับโรคไหม้โดยเฉพาะเลย โรคอื่นอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่แต่มันเฉพาะโรคไหม้จริงๆใช่ไหมแต่ถ้าเราฉีดพวกสารอะซอกซิสโตบินที่อยู่ในอาเคเดียรวมทั้งไตรฟ็อกซีสโตบินที่อยู่ในเอเทียซึ่งสารสองตัวเนี้ย ได้โรคไหม้อยู่แล้วก็ไม่ต้องมีกังวลอะไรนะ นะครับสำหรับโรคไหม้แล้วก็ฉีดรับรับรวยครั้งหนึ่งเพื่อป้องกันคอรวงไหม้ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เมล็ดเต่งเมล็ดติดดีอันนั้นก็เป็นเรื่องของ ยารับท้องรับรวงไปนะก็ แล้วคราวนี้โรคถัดมาที่จะต้องเจอเนี่ยก็คือโรค กาบใบแห้งกับใบขีดโปร่งแสงจากแบคทีเรียซึ่งโรคนี้ก็จะมาเจอช่วงอุ่นๆช่วง กุมภามีนาใช่ไหม เป็นต้นไปแต่คราวนี้สารเคมีที่ใช้เนี่ยสำหรับตัวแรกเลยเนี่ยก็คือที่ใช้ได้ได้ค่อนข้างดีก็คือตัวฟอสเอทิลอลูมิเนียม ชื่อการค้าก็จะมีอยู่หลายชื่อละนะณปัจจุบันในตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันออกฤทธิ์โดยการที่ว่ามันออกฤทธิ์คล้ายๆฉีดวัคซีนอ่ะคือมันจะไปสร้างภูมิต้านทานในต้นพืชเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะต้องฉีดเร็วนิดนึงอาจจะต้องฉีดก่อนที่พบการระบาดแล้วเรารู้ว่ามันจะระบาดในช่วงกุมภามีนาเราอาจจะต้องมาฉีดในช่วงประมาณสักมกราปลายเดือนมกราถ้า มันตรงกับช่วงฉีดรับท ฉีดยาก็ ใช้ในช่วงนั้นได้เลยนะครับ สำหรับตัวฟอสเอทิลอลูมิเนียมต้องฉีดป้องกันนิดนึงแล้วอีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือตัวไทแบคตัวไทแบคก็ตัวนี้ก็อาจจะต้อง อฉีดป้องกันได้เหมือนกันแต่ถ้าเราพบว่าเฮ้ยมันการระบาดแล้วเราไม่ทันได้ป้องกัน ถ้าไม่ทันป้องกันผมก็แนะนำไอ้ตัวไทแบคแทนเพราะไทแบคมันจะช่วยในการฆ่าเชื้อได้ด้วยบางส่วนส่วนสารออกฤทธิ์ก็คือตัวซิงค์ไทอะโซนนะฮะสำหรับไทแบค ที่แนะนำคือแนะนำสองตัวนี้สำหรับยาแบคทีเรียส่วนตัวอื่นๆเนี่ยออย่างเช่น copper มันก็เป็นเรื่องของการฉีดป้องกัน เอาเอาตัวของยาไปเคลือบผิวใบแค่นั้นเอง นะฮะ สำหรับคราวนี้ถัดมาโรคที่ต้องเจอถัดไปก็คือใบจุดสีน้ำตาลนะซึ่งใบจุดสีน้ำตาลก็จะมาในช่วง ที่รับท้องรับรวงแล้วแต่ว่าถ้าเราใช้ยารับท้องรับรวงก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเพราะว่า ยาที่เขาแนะนำรับท้องรับรวงเนี่ยมันก็จะได้ใบจุดสีน้ำตาลไปด้วยเลยทีเดียวนะแต่ถ้าใครไม่สบายใจอยากได้ยาที่ เฉพาะสำหรับโรคใบจุดสีน้ำตาลอะ เท่าที่เคยศึกษามานะตอนนี้มีอยู่สารสองตัวสารสองชนิดที่ว่าเก่งใบจุดสีน้ำตาลมากๆก็คือตัวแรกคือฟลูโอไพแรมฟลูโอไพแรมนะก็คือตัวลูน่าเอ็กซ์พีเรียนนะอาจจะหาได้หาซื้อค่อนข้างยากและนะฮะ ก็ใช้ค่อนข้างดีแต่คราวนี้ตัวถัดมาเนี่ยที่ทางบริษัทซินเจนทาเพิ่งได้วางจำหน่ายก็คือตัว Reflect Evo มันจะมีตัวสารอีกสารหนึ่งก็คือไอโซไพราเซมเป็นสารที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับ ตัวฟลูออไพแรมหรือตัวหนูน่าก็จะเก่งในเรื่องของใบจุดสีน้ำตาลเหมือนกัน รวมทั้งตัว Reflect Evo เนี่ยเขาผสมสารอะซอกซีสโตบินมาด้วย ก็จะได้โรคไหม้ด้วย ก็ถ้าใช้ตัวนี้ก็คือครอบคลุมเลยทั้งโรคไหม้ใบจุดสีน้ำตาลใบขีดสีน้ำตาลนะคะค่อนข้างครอบคลุมแต่ราคาจะสูงนิดนึง ก็ลองไปดูในรีวิวได้ แต่คราวนี้ในเรื่องโรคเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะ ตามคลิปที่ผมรีวิวยาใหม่นะ ตัวที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นตัวเอเทียดเพราะว่าอย่างหนึ่งได้โรคครอบคลุมทั้งโรคไหม้ใบจุดสีน้ำตาล รับท้องรับรวงทำให้รวงสวยรวงได้น้ำหนักเมล็ดใสด้วยเมล็ดมีความฉ่ำประมาณหนึ่งนะ แล้วที่สำคัญ ราคาเพื่อเมื่อเปรียบเทียบราคาที่เขาแนะนำต่อไร่แล้วราคาถูกที่สุด แล้วถ้าสมมุติ ใน ในช่วงนั้นมันมีการระบาดเยอะเราอาจจะเพิ่มอัตราเข้าไปได้อีกสักนิดนึงเพราะว่าราคามันถูกใช่ไหมพอราคาถูกเนี่ยเราเพิ่มอัตราไปสักอ่าสมมุติเขาแนะนำหกสิบซีซีต่อไร่เราเพิ่มไปเป็นเจ็ดสิบก็ได้เจ็ดสิบราคาก็ยัง อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่สูงไปกับยาตัวอื่นๆใช่ไหม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจแล้ว คราวนี้จบเรื่องโรคแล้วคราวนี้เป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมสภาพอากาศในสภาพอากาศเนี่ยที่เราเจอเนี่ยคือเจออะไร ลมแรงลมแรงและใบเสียดสีรวมทั้งการคายน้ำคราวเนี้ย ถ้าในช่วงข้าวเล็กช่วงหว่าหว่านปุ๋ยครั้งแรกผมแนะนำให้หาปุ๋ยสูตรที่มีโพแทสเซียม สูงนิดนึงเพิ่มเข้าไปด้วยเพราะว่า มันจะช่วยทำให้เซลล์ไข่แข็งแรงมากขึ้นปลายใบก็จะ แห้งน้อยลงเพราะนั้นถ้าหว่านปุ๋ยครั้งแรกแนะนำหว่านปุ๋ยที่ มีตัวโพแทสเซียมหรือว่าตัวตัวท้ายเนี่ยสูงนิดนึง มันจะทำให้ใบมีความแข็งแรงแล้วก็ช่วยลด ลดอาการปลายใบแห้งได้ซึ่งต้องเจอแน่นอนเลยลมแรงๆเจอแน่นอนอย่างที่สองที่จะต้องเจอก็คือเรื่องของข้าวไม่กินปุนปุ๋ย ข้าวเหลืองแล้วก็ไม่กินปุ๋ยในช่วงอากาศเย็น คราวนี้ ถ้าให้ผมแนะนำอะนะ ก็คืออาจจะต้องคอยติดตามสภาพอากาศนิดนึง ถ้าพยากรณ์อากาศบอกมาว่าเอ๊ะ ในอาทิตย์หน้าจะมีลมหนาวพัดอุณหภูมิจะลดลงสอง สาม สี่ ห้าองศาก็เถอะใช่ไหมถ้าเราเช็คสภาพอากาศติดตามพยากรณ์อากาศ เราก็อาจจะว่าเอาปุ๋ยไปหว่านพรมบางๆเพื่อให้ข้าวกินปุ๋ยเตรียมตัวไว้ก่อนเพราะว่า ถ้าไปหว่านในช่วงที่มันเย็นยังไงมันก็ไม่กินปุ๋ย ใช่ไหมเพราะ พออากาศเย็นน่ะการทำงานของพืชมันก็จะต่ำการดูดธาตุอาหารก็จะต่ำ ทำให้มันออกอาการไม่กินปุ๋ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหว่านเตรียมตัวให้เขาก่อนใช่ไหมก่อนที่ลมหนาวหรือว่าอากาศจะจะอุณหภูมิจะต่ำลง หรืออาจจะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยใช้พวกปุ๋ยทางใบน่ะพ่น ก่อนที่ลมหนาวจะพัดเข้ามาแค่นี้มันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยทนหนาวแล้วก็เขียวไปได้เพราะว่าอากาศหนาวบ้านเรามันหนาวไม่นานหรอกประมาณอย่างมากก็อาทิตย์เดียวใช่ไหมอ่าก็คือใช้ปุ๋ยทางใบพ่นดักไว้ก่อนได้ก่อนที่ลมหนาวจะพัดอุณหภูมิจะต่ำลงสัก สามสี่ วันเนี่ยใช่ไหมมันก็จะผ่านหนาวไปได้แล้วนะ คราวนี้ เอ่อคราวนี้ถัดมาในเรื่องของการเลือกพันธุ์ข้าวคุณจะเลือกพันธุ์ข้าวแบบไหน การเลือกพันธุ์ข้าวแบบไหนเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะคืออย่างแรกคืออาจจะต้องเลือกพันธุ์ข้าวต้นเตี้ยเพราะว่าในช่วง ลมแรงเนี่ยใช่ไหม มันก็จะทำสถานการณ์ข้าวล้มได้อย่างน้อยทำให้ข้าวต้น เลือกพันธุ์ข้าวต้นเตี้ยไว้ก่อนถ้าเกิดไม่ลมในช่วงกุมภามีนาลมแรงขึ้นมาข้าวก็จะล้มหรือว่ามีพายุหลงฤดูมาเงี้ยในช่วงเดือนมีนาก็เป็นไปได้ก็เลือกพันธุ์ข้าวต้นเตี้ยก็จะดีกว่าคราวนี้ สิ่งที่จะเลือกเลือกถัดมาในเรื่องของพันธุ์ข้าวผมแนะนำให้เลือกพันธุ์ข้าวที่ ค่อนข้างต้านทานแบคทีเรีย รวมทั้งต้านทานโรคไหม้ด้วยใช่ไหมเพราะว่า โรคสองโรคเนี่ยเราเจออยู่แล้วล่ะเจอแน่นอนเลย แล้วอย่างในเรื่องของโรคเนี่ย การใช้พันธุ์ข้าวรวมทั้งสารเคมีเนี่ยพันธุ์ข้าวทนแล้วเราก็อาจจะมีสารเคมีเข้าไปช่วยได้อีกส่วนหนึ่งมันจะทำให้ข้าวเนี่ยมีความสมบูรณ์มากขึ้นแต่ในส่วนของแมลงเนี่ยเอ่อบอกจริงๆเลยว่าถามแมลงเนี่ยมันมีพันธุ์ที่ต้านทานเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลแต่ว่าต้านทานในกรณีคือมันทนกว่าไม่ใช่ว่าเพลี้ยกระโดดไม่กินนะมันกินเพียงเดี๋ยวกินแล้วมันไม่ตายแล้วมันก็ทนกว่าแต่พอทนกว่าแล้วมาให้ผลผลิตดีกว่าไหม ให้ผลผลิตเท่าเดิมไหมไม่ใช่เพราะนั้น เราไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องไปเลือกพันธุ์ที่ต้านทานแมลงมากนักให้เน้นในเรื่องของโรคดีกว่าแมลงเรามียาสารเคมีที่ดีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสารไพเมโทซีนเนี่ยหรือว่าสารป้องกันบั่วที่ดีอยู่แล้วนะ แมลงเนี่ยอาจจะควบคุมได้ง่ายกว่าเรื่องโรคนะ ถ้าให้เลือกก็เลือกพันธุ์ที่ต้านทานโรคไว้ก่อนนะกับเลือกลักษณะต้นเตี้ยไว้แค่นั้นเองส่วนจะเป็นพันธุ์อะไรเนี่ยอาจจะต้องให้แต่ละคนเนี่ยลอง ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเลือกเอาเพราะว่า เรื่องพันธุ์ข้าวผมยอมรับว่ายังได้ข้อมูลมาไม่ครบเท่าไหร่ในเรื่องของพันธุ์ใหม่ๆที่มีในท้องตลาดนะวันนี้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะอาจจะยาวนิดนึงคลิปนี้เป็นคลิปให้ความรู้นะแต่ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอยากให้ความรู้เรื่องอะไรก็ แนะนำมาได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้ครับคลิปวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ